สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแพอ้อมแขนนะคะ จุ่มกล้องส่องปลา EP ที่ 10 นะคะ วันนี้เรามาฉลอง EP ที่ 10 นะคะ ด้วยฝูงปลายี่สกกันค่ะ นี่เลยค่ะ ฝูงปลายี่สกเข้าแพอ้อมแขนแล้วนะคะ น้องเขามาถล่มที่แพแล้วค่ะ โดยปกตินะคะ ฝูงปลายี่สกนะคะ จะเข้ามาชุมที่สุดนะคะ ที่แพอ้อมแขนในช่วงเดือน 4 เดือน 5 นะคะ ก็คือเมษาพฤษภานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ วันนี้น้องเข้ามาเร็วมากเลยค่ะ อันนี้ถูกถ่ายไว้วันที่ 22 มีนา 2023 นะคะ น้องเข้ามากันเต็มไปหมดเลยค่ะ ในคลิปนะคะ อุ้ยตัวนี้เขามาว่ายชนกล้องเลยนะคะ อ้อมนะคะ เห็นปลายี่สกทั้งหมดน่าจะประมาณ 6 ตัวนะคะ ไม่แน่ใจว่ามี 6 ตัวหรือมากกว่า 6 ตัวนะคะ หรือว่าน้อยกว่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยกันนับหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครดูคลิปจบนะคะ ท้ายคลิปมีปลามาเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่ใช่ปลายี่สก ไม่ใช่ปลาตะเพียน ไม่ใช่ปลาหมอบัตเตอร์นะคะ ท้ายคลิปอย่าลืมดูให้จบนะคะ นี่เลยนะคะที่มุมขวามือ มีน้องเข้ามาใกล้กล้องมากเลยค่ะ เหมือนเขาจะกินกล้องแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย ปลายี่สกเต็มไปหมดเลยค่ะ ยังไงก็ฝากดูคลิปให้จบนะคะ ถ้าพี่ๆมีเวลาดูกันเพลินๆเลยค่ะ สวยมากเลย ยังไงก็ขอเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าอันนี้เป็นหมายธรรมชาตินะคะ ไม่ได้อยู่ในกระชังนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในบ่อนะคะ แพอ้อมแขนจังหวัดกาญจนบุรีที่เขื่อนเขาแหลมนะคะ เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ